เพิ่มเติมอีกนิดนะคะในเรื่องของวิธีการอ่านตัวย่อ การอ่านตัวย่อต้องอ่านเต็มนะคะ เช่น พศ คศ พศ ก็พุทธศักราช คศ คริสตศักราช หรือเมื่อกี้พรบเราก็พูดติดปากพรบแต่เรื่องของการอ่านเราก็อ่านพระราชบัญญัติ แต่ถ้าในกรณีที่ใช้กันอยู่แล้วเป็นประจำ ยกตัวอย่างสสสคำว่าสสสเนี่ยมันก็จะมีคำเต็มอยู่ แต่ว่าโดยทั่วไปเขาไม่ค่อยใช้คำเต็มแล้ว ไม่ใช่ว่าไม่ใช้แล้ว คือเขาเริ่มต้นมาเขาก็ใช้คำว่าสสสเลย แต่ทีเนี้ยคนตาบอดอ่ะเขาจะไม่รู้นะคะว่าสสสเนี่ยมันคือย่อมาจากอะไร คือใช้แต่สสสอยู่นั่น พอเราเจอครั้งแรกเราก็อ่านเต็มก่อน ถ้ามันไม่มีกำกับมาเราก็ต้องไปหานะคะ ยกตัวอย่างเช่น สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ตัวย่อ สสส สเสือ สเสือ สเสือจุด แบบนี้คือบอกเขาหน่อย เพราะว่าสมันมีหลายส แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้คำว่าสสสไปได้เลย หรือว่าปปช สำนักงานคณะกรรมการการปราบปรามการทุจริตแห่งชาติอะไรแบบนี้ แล้วพอตอนหลังก็บอกแต่ตัวย่อไปเลยก็ได้ ถ้าเจอเครื่องหมายไปยาลน้อยนะคะ ก็อ่านเต็มเหมือนกัน กรุงเทพไปยาลน้อยก็ต้องเป็นกรุงเทพมหานคร เราจะเห็นบ่อยๆที่บางทีเขียนสำนักงานไปยาลน้อยอย่างเงี้ยก็อ่านเต็มนะคะ อ่านเต็ม เครื่องหมายไปยาลใหญ่ต่อท้ายคำก็อ่านว่าและอื่นๆ ซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเจอกับการที่เขายกตัวอย่าง อย่างสมมุติว่าพยากรณ์อากาศช่วงนี้จะมีลมมรสุมและทำให้เกิดฝนตกในหลายพื้นที่ของจังหวัดในทางภาคเหนือ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดแพร่ จังหวัดน่าน จังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา และอื่นๆ แบบนี้นะคะ เราก็จะอ่านว่าและอื่นๆ ภาษาอังกฤษอ่านแล้วให้สะกดคำในกรณีที่ไม่ใช่เป็นประโยคยาวๆนะคะ ไม่ใช่เป็นประโยคยาว เป็นคำที่มันกำกับมากับ อาจจะเป็นคำชื่อเฉพาะ เป็นวงเล็บมา เป็นภาษาอังกฤษ คำสั้นๆแบบ หรือบางทีเป็นชื่อองค์กรชื่อหน่วยงานที่อาจจะเป็นแบบ3คำเป็นชื่อรายการสมมุติเป็นชื่อรายการ Spirit of Asia แล้วเขามีภาษาอังกฤษกำกับ แล้วก็สะกด SPIRIT OF ASIA แบบนี้ค่ะ คือ3คำเวลาเราสะกดแล้วก็สะกดทั้ง3คำรวมกันแต่ให้เว้นจังหวะ ทีนี้มาดูตัวอย่างที่จะยกตัวอย่างให้เห็นนะคะ อันแรกเลยดูที่ขีดเส้นใต้สีส้มนะคะ รัฐสภาจะทำหน้าพิจารณา อันนี้ตกคำว่าที่แน่นอน อ่านแล้วไม่มีความหมายเลยนะคะ รัฐสภาจะทำหน้าพิจารณาหน้าอะไรนะคะ เติมคำว่าที่ได้แบบนี้นะคะ อันนี้หนึ่งหนังสือพิมพ์ตกมาเราเติมได้ เพราะว่ามันอ่านแล้วมันไม่เข้าใจเลย อย่างนี้แก้ไขแน่นอนนะคะ ต่อไปมีอีกค่ะที่พิมพ์ผิดนะคะดูที่ไฮไลท์แล้วก็ขีดเส้นใต้กำคำเดียวนี่มีความหมายแน่นอนกำมือแบมือนะคะ ผัก3กำ4กำ แต่พอมันมาอยู่ในประโยคนี้ค่ะทั้งนี้ตามที่กำหมายบัญญัติมันไม่ใช่แล้วพิมพ์ผิดลืมกดชิปสระอำนั่นก็คือตัวดอชดานะคะตามที่กฎหมายบัญญัติเนี่ยแบบนี้แก้ไขได้นะคะนี้มาดูเรื่องของการเว้นวรรคค่ะมี2ย่อหน้า2ย่อหน้านี้มีความผิดต่างกันนะคะคือย่อหน้าแรกเนี่ยเว้นวรรคผิดที่ หลายที่เลยย่อหน้าที่2ไม่มีการเว้นวรรคเลยถ้าอาสาได้เริ่มต้นอ่านหนังสือเจอบ่อยแน่ๆนะคะบางเล่มอาจจะดีสมบูรณ์ 100% แต่บางเล่มถ้าผิดก็จะผิดบ่อยๆอย่างอันนี้นะคะมาดูย่อหน้าแรกก่อนว่าควรจะเว้นตรงไหนไม่เว้นตรงไหนอย่างนี้นะคะ Adobo ภาษาอังกฤษสะกด ADOBO เป็นอาหารยอดนิยมของประเทศฟิลิปปินส์ทำจากเนื้อหมูหรือเนื้อไก่ที่ผ่านการหมักและปรุงรส หมักและปรุงรสไม่ต้องวรรค นะคะโดยจะใส่น้ำส้มสายชูซีอิ๊วขาวกระเทียมสับใบกระวานเนี่ยเขาพิมพ์มาติดกันกระเทียมสับใบกระวานต้องวรรค กระเทียมสับใบกระวานพริกไทยดำ แล้วก็วรรคนิดนึงนำไปทำให้สุกโดยอบในเตาอบหรือทอด อบกับทอดเนี่ยไม่ต้องวรรคนะคะนำไปทำให้สุกโดยอบในเตาอบหรือทอดแล้วนำมารับประทานกับข้าวสวยร้อนๆอันนี้ก็เราก็มีการแบ่งเว้นวรรคใหม่ทีนี้พอมาดูย่อหน้าที่2มาดูกันว่า3บรรทัดเป็นพืชเนี่ยเราจะเว้นวรรคตรงไหนได้บ้างในอดีตอาหารจานนี้เป็นที่นิยมในหมู่นักเดินทางเนื่องจากส่วนผสมของอโดโบสามารถเก็บรักษาไว้ได้นานเหมาะสำหรับพกไว้เป็นเสบียงอาหารระหว่างการเดินทางซึ่งปัจจุบันอโดโบได้กลายเป็นอาหารยอดนิยมที่นำมารับประทานกันได้ทุกที่ทุกเวลา อันสุดท้ายนะคะ2ประโยคสุดท้ายเนี่ยถ้าคนที่แบบหายใจได้ยาวแล้วก็สามารถอ่านรวดเดียวได้ก็อ่าน แต่ถ้าใครที่แบบเอ้ยอ่านรวดเดียวไม่ได้เหนื่อยหายใจไม่ทันก็สามารถแบ่งได้นะคะถ้าสมมุติว่าอ่านรวดเดียวได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะซึ่งปัจจุบัน Adobo ได้กลายเป็นอาหารยอดนิยมที่นำมารับประทานกันได้ทุกที่ทุกเวลา เนี่ยอ่านรวดเดียวได้แต่ถ้ามันไม่ทันอ่านยาวไม่ได้ก็ให้หาจุดเว้นวรรคที่เหมาะสม อันนี้คือเรื่องของการเว้นวรรค ต่อมาเรื่องของการอธิบายภาพหนังสืออันนี้เป็นหนังสือท่องเที่ยวที่เขามีคำอธิบายภาพมาอยู่ตรงนี้นะคะที่อยู่ ย่อหน้า1 2 3 4ย่อหน้า4กับ5นะคะ ภาพบนกับภาพกลางเนี่ยนะคะจริงๆมันมีภาพข้างล่างด้วยแต่ไม่ได้เอามา ภาพบนเขามีคำอธิบายว่าแสงงามยามเช้าเหนือทิวเทือกเขาในเขตอำเภอไทรโยคแล้วก็ภาพนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นดวงดาวในยามค่ำคืนแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าคำอธิบายเขาเนี่ยมันอาจจะยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์เราสามารถอธิบายเพิ่มเติมได้ก็คือเราจะบอกว่า รูปภาพเป็นภาพถ่ายเห็นภูเขาหลายลูกสลับซับซ้อนท้องฟ้าเป็นสีส้มมีคำบรรยายว่าแสงงามยามเช้าเหนือทิวเทือกเขาในเขตอำเภอไทรโยค คือเราอ่ะเห็นไอ้คำอธิบายเขาบอกแสงงามยามเช้าแต่คนตาบอดเขาไม่รู้อ่ะว่า ไอ้แสงงามยามเช้านี่มันเป็นแสงอะยังไงถ้าเกิดเราไม่อธิบายว่าตอนนี้ท้องฟ้าเป็นสีส้มเขาก็นึกไม่ออกนะคะอันนี้คือตัวอย่างนี้ภาพที่สอง เราเห็นแบบนี้เราคือถ้าคนที่เห็นด้วยเรามองเนี่ยหญิงก็จะไปโฟกัสที่เต็นท์ แล้วก็ท้องฟ้าหญิงก็จะบอกว่ารูปภาพเป็นภาพถ่ายที่ลานกลางเต็นท์มีเต็นท์กลางอยู่เต็มลานสนามหญ้าท้องฟ้ามีดวงดาวระยิบระยับอะไรแบบนี้หรือว่าท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว ซึ่งเราจะต้องเขียนไว้ก่อนทีนี้เราก็ไปดูคำบรรยายภาพมีคำอธิบายภาพว่าดวงดาวในยามค่ำคืนบริเวณลานกลางเต็นท์น้ำตกชั้นที่4เนี่ยค่ะอันนี้คือการอธิบายเพิ่มเติมถ้าเกิดสมมุติว่าคำอธิบายมาเขาอาจจะแบบ ยังนึกภาพไม่ออกนะคะ นี่มาดูภาพต่อไปอันนี้ก็มีคำอธิบายแล้วเหมือนกันพวกหนังสือที่มีคำอธิบายแล้วเนี่ยจะค่อนข้างง่ายนะคะสำหรับภาพเราก็บอกรูปภาพคือภาพเนี่ยเวลาขึ้นมาเป็นภาพเนี่ยก่อนขึ้นอธิบายเราจะต้องบอกก่อนว่ารูปภาพเป็นภาพพระยาทรงสุรเดชอั้นบุญนาคข้าหลวงใหญ่รักษาราชการมณฑลลาวเฉียงพุทธศักราช 2435 ถึง 2442 ตัวเลขพุทธศักราชคริสตศักราชอ่านเป็นหลักเต็มเลยนะคะคริสตศักราช 2021 ลำดับที่ 156 ลำดับที่ 201 นะคะอันนี้คืออ่านเป็นแบบภาษาอ่านนะคะทีนี้ถ้าสมมุติว่าในรูปนี้เขาไม่มีคำบรรยายภาพมาเราจะอธิบายว่ายังไง รูปภาพภาพผู้ชายมีหนวดสวมเครื่องแบบถ่ายครึ่งตัวมุมขวาล่างมีข้อความพระยาทรงสุรเดชเนี่ยมุมขวาล่างคือตรงนี้ มีข้อความพระยาทรงสุรเดชเราก็อธิบายแค่นี้เพราะเราไม่รู้อย่างอื่นแล้วนะคะไม่ต้องไปลงรายละเอียดว่ามีติดเครื่องหมายอะไร แบบนั้นไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะคะแค่ให้รู้ว่ามีรูปภาพแล้วเป็นภาพอะไรทีนี้มาดูเรื่องของเชิงอรรถเชิงอรรถส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นหนังสือแบบเชิงกึ่งวิชาการนะคะที่บางทีอ้างอิงมาเขาก็อยากอธิบายเพิ่มเติมอย่างนี้จะเห็นว่ามันเป็นเชิงอรรถที่อยู่ท้ายหน้าเป็นเชิงอรรถที่1แล้วเขาอธิบายท้ายหน้าเลยเวลาอ่านเราจะอ่านเชิงอรรถอธิบายเชิงอรรถแล้วก็ไปอ่านข้อความต่อ ยกตัวอย่างนะคะ Accuray ต้องทำทุกวิถีทางไม่เพียงทั้งในซิลิคอนแวลลีย์เชิงอรรถ1บริเวณทางใต้ของอ่าวซานฟรานซิสโกเป็นที่ตั้งสำนักงานใหญ่ของบริษัทเทคโนโลยีที่ใหญ่ที่สุดของโลกจบเชิงอรรถ1แต่ทั่วสหรัฐอเมริกาเพื่อที่จะเพิ่มเงินทุนสิ่งต่างๆดูเลวร้ายและผู้ที่ศรัทธาอันนี้คือวิธีการอ่านเชิงอรรถอ่านเสร็จเชิงอรรถอะไรอธิบายเชิงอรรถแล้วก็บอกว่าจบเชิงอรรถแล้วถึงจะไปอ่านข้อความต่อถ้าเราไม่บอกเขาว่าจบเชิงอรรถเนี่ยคนตาบอดจะฟังไม่รู้ว่ามันจบเชิงอรรถคือตรงไหนหรือถ้าในกรณีที่ อันนี้เป็นเชิงอรรถที่อยู่ท้ายบท เราก็เอาเชิงอรรถเนี่ยมาอ่านแทรกก่อน อันนี้ที่ยกตัวอย่างมานะคะ เป็นหนังสือกึ่งวิชาการ เป็นประวัติศาสตร์ จะเห็นว่ามีทั้งเครื่องหมายคำพูดเปิด เครื่องหมายคำพูดปิด โดยหนังสือทั่วๆไปนะคะ หนังสือความรู้อื่นๆ หนังสือ สารคดีท่องเที่ยวอะไรพวกนี้เราจะไม่อ่านพวกเครื่องหมาย นะคะ ถ้าเว้นได้ก็เว้น หมายถึงว่าถ้าละการอ่านเครื่องหมายได้ก็ละ เพราะว่าอ่านเครื่องหมายเยอะๆก็เสียอรรถรส แต่ถ้ามันละไม่ได้วิธีการอ่านคืออย่างเช่นถ้าเป็นเครื่องหมายคำพูดเปิด คำพูดปิด ก็จะต้องเป็น อ่านเป็นเครื่องหมายคำพูดเปิด แล้วก็ข้อความแล้วก็เครื่องหมายคำพูดปิด วงเล็บก็เหมือนกันนะคะ มีเปิดแล้วก็ต้องมีปิด จะไม่อ่านว่าในเครื่องหมายคำพูดหรือว่าอ่านว่าในวงเล็บนะคะ แล้วจุด3จุดที่เห็นตรงหน้าจอตอนนี้นะคะ อ่านว่าละละละ ในเนื้อหาอันเนี้ยจุด3จุดมีความหมายว่าก่อนหน้านี้มีข้อความนะ แต่ไม่ได้ยกมา อันนี้เดี๋ยวลองฟังนะคะว่าวิธีการอ่านหนังสือประเภทนี้อ่านแบบไหน เครื่องหมายคำพูดเปิด ละละละ สองคนนี้ได้ใช้สอยได้ราชการมาก ละละละ เครื่องหมายคำพูดปิด เชิงอรรถ17 พระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่4 หน้า 47 จบเชิงอรรถ17 แต่ในคราว เครื่องหมายคำพูดเปิด เสด็จออกแขกเมืองประเทศราช เครื่องหมายคำพูดปิด เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ รัตนโกสินทร์ศก 112 วงเล็บเปิด พุทธศักราช 2436 วงเล็บปิด นั้น ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานสัญญาบัตรให้ เครื่องหมายคำพูดเปิด นายหนานมหายศเมืองนครเชียงใหม่ เป็นเจ้าทักษิณนิเขต 1 ละละละ แล้วโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งสัญญาบัตรออกไปพระราชทานให้ ละละละ นายน้อยบุญปันเมืองนครเชียงใหม่ เป็นเจ้านิเวศอุดร ละละละ เครื่องหมายคำพูดปิด เชิงอรรถ18 เรื่องเดียวกัน จบเชิงอรรถ18 อันนี้คือตัวอย่างการอ่านหนังสือประเภทนี้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าไปเจอไอ้จุดจุดจุดในหนังสืออื่นๆ ยกตัวอย่างเป็นหนังสือท่องเที่ยว ตอนเย็นวันนี้ละละละ ไปเดินเล่นที่ชายหาด บรรยากาศดูวังเวง ละละละ ผู้คนไม่ค่อยมี ละละละ บนหาดมีร้านค้าอยู่2ร้าน ละละละ อันนี้ไม่ต้องนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยในหนังสือบางเล่มเนี่ยเขาใส่จุดมาก็เพื่อแบบแค่เหมือนให้เนื้อหาดูมันมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องอ่านไอ้จุดอย่างนั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นในหนังสือเชิงวิชาการกึ่งวิชาการหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เขายกข้อความมาจากที่อื่นเนี่ยแล้วมันมีอ้างอิงเนี่ยจะต้องอ่าน เพราะว่ามันเป็นการยกข้อความแล้วก็ นำมาไม่หมดคนตาบอดก็จะได้เข้าใจได้ แต่ถ้าหนังสือประเภทอื่นไม่ต้องอ่านนะคะ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างทั้งถ้าหนังสืออื่นๆเนี่ยที่ไม่ใช่วิชาการหรือเชิงวิชาการ ถ้ามีเครื่องหมายจะเว้นยังไง ดูที่2ประโยคนี้นะคะ ดังนั้นการที่เราดำรงอยู่ในฐานะสิ่งมีชีวิตที่สามารถตั้งคำถามว่าทำไมจักรวาลถึงเป็นอย่างที่เป็นอยู่ ถือเป็นข้อจำกัดประวัติศาสตร์ของเราไปในตัว บ่งชี้ว่ามันจะต้องเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ส่วนน้อยที่มีกาแล็กซี่และดวงดาว นี่คือตัวอย่างหนึ่งของหลัก Anthropic ภาษาอังกฤษ Anthropic Principle สะกด ANTHROPIC PRINCIPLE จะเห็นว่าละเครื่องหมายคำพูดได้เลย ไม่จำเป็นต้องใส่ ไม่ต้องใส่นะคะ ถ้าอ่านแล้วมันเข้าใจความหมาย ตรงหลัก Anthropic ก็เหมือนกัน มีเครื่องหมายวงเล็บ แต่ไม่อ่าน หลัก Anthropic ภาษาอังกฤษ Anthropic Principle สะกด ANTHROPIC PRINCIPLE นะ ไม่อ่านวงเล็บ แต่ถ้าบังเอิญว่าแบบมันเป็นการขยายความจะละเครื่องหมายวงเล็บแล้วเนี่ย งงไม่เข้าใจ ก็อ่านได้ แต่อ่านเปิดแล้วก็มีเปิดแล้วก็มีปิดนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่าง มาดูอีกนิดนึง อันนี้ถ้าใครสนใจอ่านวรรณกรรมอะไรแบบนี้นะคะ เครื่องหมายเยอะแยะไปหมดเลย ทั้งเครื่องหมายคำพูดเปิด เครื่องหมายคำพูดปิด เครื่องหมายคำถาม ละทิ้งให้หมดเลย แล้ววิธีการอ่านไม่ต้องดัดเสียง เพียงแต่ว่าเราแยกประโยคให้ถูกว่า อันนี้เป็นประโยคคำพูด อันนี้เป็นประโยคบรรยาย ฝ่ายนั้นหยุดมองหน้าเหลอหลาก่อนตอบไปตามตรง คุณตาออกไปข้างนอกกับคุณรวินเมื่อกี้นี้เองค่ะ แล้วพวกเขาได้บอกหรือเปล่าว่าจะไปไหน ถามแล้วค่ะ คุณรวินบอกว่าจะพาคุณตาไปหาหมอที่โรงพยาบาล โสภิตาพูดอะไรอีกหรือเปล่า เห็นเด็กสาวยกมือขึ้นเกาหัวยิก เจตจึงรู้ว่าขืนซักไซ้กันต่อไปคงไม่ได้ความ เนี่ยค่ะ อันนี้คือวิธีการอ่าน ตรงไหนที่มันเป็นประโยคพูดเราก็ให้เหมือนเราพูดคุยกันอะไรแบบนี้นะคะ แต่พอบรรยายเราก็อ่านแบบบรรยาย คือการอ่านเนี่ยเว้นวรรคให้ถูก เว้นจังหวะให้ถูก อย่างเราเองเนี่ย เราเห็นแค่นี้มันในหนังสือมันไม่ได้บอกเลยว่าใครเป็นคนพูดประโยคไหน แต่เราเข้าใจ พออ่านแล้วเราเข้าใจว่าเอ้ยประโยคนี้เป็นของคนนี้ ประโยคนี้เป็นของคนนี้ คนตาบอดก็เหมือนกัน ถ้าเราอ่านเว้นวรรคเว้นจังหวะให้ถูก เขาก็จะเข้าใจนะคะ อันนี้ฝากไว้คือไม่ต้องไปดัดเสียง ต่ออีกนิดนะคะสำหรับตัวอย่าง อันนี้ข้อมูลทางบรรณานุกรม ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในปกในของหนังสือนะคะ ในส่วนของปกใน อันนี้ก็ต้องอ่านนะคะ วิธีการอ่านเครื่องหมายต่างๆ ละทิ้งหมดเลย ละทิ้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องหมายจุด เครื่องหมายโคลอนนะคะ ข้อมูลทางบรรณานุกรมของหอสมุดแห่งชาติ พระไพศาลวิสาโล ปัญญาใจ กรุงเทพมหานคร บุ๊กแดนสตูดิโอ 2561 240 หน้า 1 ธรรมเทศนา 2 ธรรมะกับชีวิตประจำวัน เลขโรมัน 1 ชื่อเรื่อง 294.038 ISBN 978-616-92839 39-6-6 เนี่ยค่ะเลข ISBN ถ้าขีดมาเราก็อ่านขีดแต่ถ้าเขาไม่ขีดเราก็ไม่ต้องอ่านนะคะไม่ต้องเพิ่มเนี่ยอันนี้คือวิธีการอ่านข้อมูลบรรณานุกรมซึ่งก็จะเหมือนกับพวก บรรณานุกรมที่ถ้าสมมติอาสาไปอ่านหนังสือที่มันมีบรรณานุกรมท้ายเล่มอะค่ะ ก็อ่านแบบนี้คือไม่ต้องอ่านเครื่องหมาย ไม่ต้องมาจุลภาคไม่ต้องมาคอมมา semicolon colon ไม่ต้องอ่านนะคะก็คืออ่านเว้นจังหวะเว้นวรรคให้ถูกมาดูวิธีการอ่านอีเมลอีกนิดนึงคือไอ้ที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยส่วนใหญ่คือหนังสือทุกเล่มจะมีนะคะ การอ่านอีเมล ถ้าเป็นที่ใช้กันโดยทั่วไปนะคะ Gmail Hotmail Facebook Instagram Google อะไรพวกนี้ไม่ต้องสะกดแต่ชื่อเฉพาะจะต้องสะกดนะคะยกตัวอย่างอีเมล pen1books@gmail.com www.facebook.com/pen1books ชื่อเฉพาะต้องสะกดนะคะเพราะว่าคนตาบอดเขาสามารถนำไป ใช้จริงได้อย่างเช่นบางทีเขาอยากจะแบบติดตามผลงานของสำนักพิมพ์นี้เขาก็ไปเสิร์ชหาได้นะคะสำหรับคนตาบอดที่ใช้โซเชียลก็สามารถไปต่อยอดในการหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมได้นะคะอันนี้ต้องสะกดเพราะว่าเขาจะได้เข้าได้ตามได้ถูกเพราะว่าถ้าอาสาอ่าน pen1books@gmail.com จริงๆมันเป็น1ด้วยน่าจะเป็นสำนักพิมพ์เป็น1นะคะเป็น 1books@gmail.com แบบเนี้ยเขาก็อาจจะสะกดไม่ถูกว่ามันจะสะกดด้วยตัวอะไรบ้างอันนี้เป็นในเรื่องของตารางนะคะเพิ่มเติมไว้อีกนิดนึงแล้วกันตารางจะเห็นว่าตารางอันเนี้ยเป็นแนวตั้งแล้วก็มีช่องข้อความโดยปกติแล้วนะคะเวลาอ่านตารางเนี่ยพออ่านชื่อตารางเสร็จพอมาถึงช่องตารางเราก็จะบอกว่า ตารางแบ่งออกเป็น4ช่องเรียงจากซ้ายไปขวา ช่องที่1ด้านซ้ายมือหมู่อาหารช่องที่2ชนิดของอาหารช่องที่3ปริมาณต่อวันช่องที่4ข้อเสนอแนะหมู่อาหารหมู่ที่1ชนิดของอาหารเนื้อสัตว์ไก่หมูเนื้อปริมาณต่อวัน 120-160 กรัม ชนิดของอาหารนมปริมาณต่อวัน250มิลลิลิตรข้อเสนอแนะเท่ากับ1แก้ว ชนิดของอาหารไข่ปริมาณต่อวัน1ฟองข้อเสนอแนะ 3-4 ฟองต่อสัปดาห์ หมู่อาหารหมู่ที่2เนี่ยค่ะเราจะอ่านแบบเนี้ยบอกหัวข้อแล้วก็บอกเนื้อหาหัวข้อเนื้อหาขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้